ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องมะเผือกชมสวนนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ทุเรียนนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ ทุเรียน เล็กนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวเต็มรูปแบบนะครับ คือ ร้อนมากนะครับช่วงนี้ ก็ต้องให้น้ำ มากกว่าปกตินะครับ เพราะว่าอากาศร้อนนะครับทำให้ ต้นทุเรียนคายน้ำมากขึ้นนะครับ ต้นก็เริ่ม แตกยอดออกมาเยอะมากเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ใบสวยมากนะครับ ช่วงฤดู ร้อนนะครับ ฤดูหนาวนะครับ ทุเรียนก็โตช้ามากนะครับ ก็เข้าสู่ฤดูร้อนฤดูฝนนะครับ ก็ทุเรียนก็เริ่มจะโตเร็วขึ้นนะครับ การแตกยอดก็เยอะมากนะครับ ต้นก็เริ่มโตมากแล้วนะครับ การแทงยอดนะครับ นะครับต้น ยอดก็อวบมากนะครับ ยอดอวบแล้วก็กิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ กิ่งใหญ่มากนะครับ ถือว่าการเติบโตสมบูรณ์นะครับ ยังไม่มี ปัญหาเท่าที่ควรนะครับ อาจจะ มีอาการ ซันเบิร์นบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ต้องควบคุมน้ำให้ดีนะครับ เพื่อไม่ให้ ให้น้ำ ควบคุมน้ำให้ดีนะครับ เพื่อ เพียงพอต่อความต้องการของต้นทุเรียนนะครับ นี่นะครับต้นนี้ ยอดออกมาเต็มเลยนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ยอดก็อวบนะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ต้นสมบูรณ์มากนะครับ ใบออกมาเต็มเลยครับ กิ่งแขนงกิ่ง ออกมาเยอะนะครับ นี่ครับใกล้จะครบ2 ปีแล้วนะครับ ก็ถือว่าการเติบโตก็ไปตามสเต็ปนะครับ ตามขั้นนะครับ ยังไม่มีปัญหาเชื้อราก็ ฤดูร้อนนะครับ ไม่ค่อยเป็นเชื้อราเท่าไหร่นะครับ ก็เริ่มเชื้อราก็หยุดแล้วนะครับ เชื้อราหยุดแล้วนะครับ ก็รอให้ทิ้งใบเก่านะครับ ก็รอชุดใบใหม่นะครับ รักษาชุดใบใหม่นะครับ ใบเก่าก็ ทิ้งไปนะครับ นี่นะครับต้นนี้ ฤดูร้อนนะครับ พืชพี่เลี้ยงก็จำเป็นมากนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนแล้วก็แดดแรงด้วยนะครับ อุณหภูมิ ตอนนี้ก็ สูงสุดนะครับ 35 องศานะครับ ซึ่งร้อนมากๆนะครับ ต้นทุเรียนก็ยัง อยู่ได้นะครับ บางต้นก็ ใบตกใบเหี่ยวก็มีนะครับ เจออากาศร้อนใบห่อนะครับ ก็ให้น้ำปกตินะครับ ให้น้ำครั้งเดียวจบนะครับ ถ้าให้เยอะ นะครับ ดินเหนียวนะครับเขาจะอุ้มน้ำนะครับ เพราะว่าพื้นที่ของผมนะเป็นดินเหนียวนะครับ ไม่ควรให้น้ำ เช้าเย็นนะครับ ให้รอบเดียวจบเลยนะครับ อาจจะ 15 นาที 20 นาทีก็ว่าไปนะครับ ครับการแทงยอดของเขา สมบูรณ์มากนะครับ ต้นนี้ก็สมบูรณ์แบบนะครับ ก็ เริ่มโตเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ในการ ดูแลรักษาต้นทุเรียนนะครับ ให้รอดนะครับ ในฤดูหนาว ก็ฤดูแล้งฤดูฝนนะครับ ก็เข้าใจมากขึ้นนะครับ การแทงยอดก็ สมบูรณ์นะครับ ใบใหญ่นะครับ แล้วก็ยอด ออกมาสมบูรณ์เขียวสวยนะครับ ธาตุรองธาตุเสริม นะครับ ใบสมบูรณ์ นี่ครับถึงจะ โตช้านะครับ นี่ครับต้น ผมก็เอาไซส์เล็กมาปลูกนะครับ ไซส์เล็กๆนะครับ ต้นละ50 บาทนะครับ ก็รอดได้นะครับ แล้วก็ใบสวยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามช่องมะเผือกชมสวนนะครับ อย่าลืม ติดตามนะครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผม